การนั่งสมาธิฝึกจิตให้ มีความสงบ เพราะธรรมชาติของจิต เป็นผู้ที่รับรู้ในอารมณ์ทั้งหลาย เมื่อรับรู้แล้ว จิตที่เราไม่ได้ตั้งมั่นเป็นสมาธิก็จะ มีความรู้สึกว่าเป็นไปตามอารมณ์ อย่างที่หลวงพ่อชาท่านได้เทศสอนเอาไว้ ว่าจิตนี้ถ้าไม่มีผู้ที่รักษา ท่านก็เปรียบเทียบเหมือนกับคนที่ ไม่มีที่พึ่งพิงหรือเป็นคนอนาถานั่นเอง ซึ่ง ปกติทุกๆคนก็เป็นอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นพระหรือโยมก็ตาม เพราะการมาฝึกจิตนี่ ท่านจึงสอนให้เรานั้นต้องมีอารมณ์ของกรรมฐานเอาไว้มาผูกจิตผูกใจของเราไปซะก่อน เช่นว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่เป็นกรรมฐานที่เป็นกลางๆเหมาะกับทุกๆคน เพราะคนเรานั้นก็อาจจะมีจริตแตกต่างกันไปบางคนก็เป็นวิตกจริต บางคนก็เป็นจริตที่ เป็นความหลง ก็มี หรือบางคนก็เป็นจริตที่ชอบความสวยความงามหรือเป็นคนที่มักจะโกรธบ่อยๆกรรมฐานกลางๆนี่ก็คือลมหายใจเนี่ย ให้เรามีสติรู้ เราคงเคยฝึกกันมาว่า ลมหายใจเข้าเราก็รู้ลมหายใจออกเราก็รู้ พยายามให้มีความรู้ อยู่ตรงลมหายใจเข้าออกตรงปลายจมูกของเราเนี่ย ในบางครั้ง จิต คิดไม่หยุด ครูบาอาจารย์ก็สอนให้เรา กั้นลมหายใจเป็นบางครั้ง เมื่อจะขาดใจแล้วเราก็หายใจเข้าไป เป็นระยะระยะก็จะทำให้ความคิด ที่มันฟุ้งซ่านนี่มันก็ หยุดลงได้ หรือถ้าบอกว่าถ้า กรรมฐานอันใดเอาไม่อยู่แล้ว ก็เราคิดถึงความตาย ว่าชีวิตของเราอีกสัก1 ชั่วโมงนี้ก็จะ ตายแล้ว ทำความรู้สึกอย่างนั้น เมื่อคิดอย่างนั้นแล้วจิตก็อาจจะสงบระงับได้ ลดจากความวุ่นวายขึ้นมาบ้าง การฝึกอย่างนี้ ก็จะช่วยให้จิตของเราเกิดความสงบ แต่ก็ไม่ใช่เฉพาะเวลานั่ง การยืน การเดิน การนอนก็ดี หรือว่าเดิมทำพูดคิดก็ต้องมีสติ สติก็คือความระลึกได้ สติปัฏฐานสี่ก็คือระลึกอยู่ในสี่ฐาน ฐานที่ หนึ่งก็คือฐานที่กาย ดังนั้นการยืนเดินนั่งนอนนี่เรามีสติ เราจะดื่ม เราจะมีความคิด เราจะทำกิจการอะไร เช่นเราจะใส่บาตร หรือเรารับประทานอาหาร ตักอาหาร เราก็ต้องมีความรู้ตัวไว้ เมื่อมีสติความรู้ตัวสัมปชัญญะความทั่วพร้อมก็ ต่อเนื่องกันไป ถ้าเรามีสติอย่างต่อเนื่อง ได้พอสมควรดีแล้ว เราเห็นได้ว่าการเคลื่อนไหวของกาย ในบางครั้งเราจะรู้จัก เห็นเรากำลังจะเปิดประตู ปิดประตู จะรู้สึกขึ้นมาได้เหมือนกันว่า เอ๊ะ ร่างกายนี่มันใช่เราไหม หรือเรารับประทานอาหารอยู่ เรายกช้อน ตักอาหารเข้ามาใส่ในปาก แต่เรามีสติจิตของเรานิ่งๆ ก็อาจจะเกิดความรู้ขึ้นมาสักชั่วขณะหนึ่งว่า ร่างกายไปเปรียบเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์ มีจิตนี่เป็นคนสั่งการ ผ่านสมอง เมื่อสมองยังทำงานได้ดี ร่างกายเขาก็ตอบสนองได้ แต่ถ้าร่างกายเขา มีปัญหา จนสมองมีปัญหา แม้ว่าจิตต้องการจะให้ร่างกายนี้เดิน ยืน หรือนั่ง หรือนอนนั้น ร่างกายเขาก็ทำไม่ได้ เพราะส่วนสมองนั้นมีปัญหาแล้ว แต่ความรู้สึกหรือจิตนั้นก็ยังมีอยู่ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าพิจารณาให้ดีแล้วก็คือมันจะแยกจากกันระหว่างกายกับใจ แต่เมื่อเรายังสมบูรณ์และยังแข็งแรงดีอยู่ เราก็ไม่รู้จัก เมื่อเราคิด เราจะพูด การพูดก็เกิดขึ้น เมื่อเราคิดจะเดินก็เดินได้ขึ้นมา อย่างเงี้ยมันไวมาก เราจึงเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นไปตาม ความคิดตามที่เราจะสั่งได้ แต่แท้ที่จริงแล้วมันก็ต้องอาศัยเหตุ อาศัยปัจจัยหลายอย่าง เพราะฉะนั้นการที่เรามีสติสมาธิที่ตั้งมั่น เราก็จะมองเห็นว่าปัญญาเกิด เข้าใจถึงว่า สิ่งทั้งหลายในใจของเรานั่น ที่เรายังไม่มีความรู้มันเป็นความหลงอยู่ ไม่มีปัญญา เพราะจิตยังไม่นิ่งสงบนั่นเอง จิตจะนิ่งสงบได้ดีสิ่งที่เป็นพื้นฐานก็คือศีลธรรม อย่างพวกเรานั่งอยู่นี้ก็มีศีลธรรม มีศีลห้ากันเป็นปกติ เพียงแต่ว่าการฝึกจิตมันก็จะยากสักหน่อยแต่ถ้าเราพยายามฝึกฝน อบรม อยู่บ่อยๆจิตนี้ก็จะสงบขึ้นมาได้ก็จะเกิดคุณเกิดประโยชน์ เป็นที่พึ่งที่พิงของเราได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าเรายามเจ็บไข้ได้ป่วยก็ตาม เราก็จะมีที่พึ่งก็คือจิตที่เป็นสมาธิก่อให้เกิดปัญญา มันธรรมนั้นย่อมจะรักษาผู้ประพฤติธรรมอยู่เสมอ ถ้าเราประพฤติธรรมะ ปฏิบัติธรรมะ ฝึกสมาธิ เมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาสมาธินั้นจะรวมตัวเข้ามาตั้งมั่น เป็นที่พึ่งของเรา หรือเมื่อเรามีบ้านหลังหนึ่งคือเป็นบ้านทางใจเป็นที่อยู่ทางใจนั่นเอง หลวงพ่อชาเคยถามสามเณรน้อยว่าสามเณรเธอรู้จักที่ การปฏิบัติหรือยังรู้จักที่พักหรือยังสามเณรก็ตอบว่ารู้จักแล้วครับ ก็คือสมาธิธรรมนี่เอง สมาธิธรรมนี้จะเป็นพละพลังที่สำคัญในการขับเคลื่อนให้เกิดปัญญา แต่ก็ต้องเริ่มต้นด้วยความศรัทธา ความเชื่อที่เป็นพลังเหมือนกัน ความเชื่อที่เป็นพละพลังนี้ เป็นหนึ่งใน อินทรีย์ อินทรีย์ทั้งห้าคือความเป็นใหญ่ห้าประการ หนึ่งก็คือพระของศรัทธากำลังศรัทธาเช่นพวกเรามาทำบุญกัน ใส่บาตรต้องอาศัยกำลังของศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใส มีถึงพร้อมด้วยความเสียสละ เสียสละความสุขความสบาย เดินทางมาใกล้ไกลด้วยความศรัทธาความเชื่อเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าจะทำให้เราพ้นทุกข์ได้จริง พระสังฆเจ้าคือพระอรหันต์ตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาจนถึงสมัยปัจจุบันนี้มีหลวงพ่อชาของเราเป็นที่สุดนี่แหละ พวกเราก็ระลึก ถวายทานก็ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จิตก็ศรัทธาตั้งมั่น ได้ดี ศรัทธานี้ก็ไม่ใช่ศรัทธาเฉพาะการทำบุญทำทานศรัทธาในการรักษาศีล ศรัทธาในการฟังธรรมะในการปฏิบัติ และเราก็มีความเชื่อมั่นว่าถ้าเรามีสมาธิที่ดี มีสติที่สมบูรณ์ เราจะเข้าใจได้ ซึ่งก็จะปรากฏได้กับนักปฏิบัติ ที่ปฏิบัติล้มลุกคลุกคลานไปสงบบ้างไม่สงบบ้าง แต่อาศัยอะไรท่านก็ว่าเมื่อมีศรัทธาแล้วก็ต้องมีความเพียรความพยายามความตั้งใจ ความเพียรพยายามนี้แหละจะทำให้ พ้นทุกข์ความพ้นทุกข์เกิดขึ้นได้คนเราจะร่วงพ้นทุกข์ได้ด้วยความ เพียรนั่นเอง ถ้ามีศรัทธาแล้วก็ต้องมีความเพียรความตั้งใจมั่นในการปฏิบัติ เมื่อเรามีความเพียรมีความตั้งใจมั่นในการปฏิบัติ เอาจริงเอาจังแล้ว ว่าการเจริญซึ่งสตินี้จะทำให้เรา มีกำลังใจได้ดีที่จะรับรู้ พิจารณาอารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามา อารมณ์นั้นมันเข้ามาทางไหน เรามีอายตนะภายในภายนอกก็คือ ข้างนอกก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ อารมณ์ก็เข้ามาทางในช่องทวารนี่แหละ เข้ามาแล้วถ้าเราไม่มีสติจิตก็วิ่งไปตามอารมณ์ก็เป็นคนอนาถาไป แต่ถ้าเราได้พิจารณา ได้เข้าใจอารมณ์ที่เข้ามานั้นความรู้สึก ที่เกิดขึ้นมาเป็นสุขเป็นทุกข์ก็ตาม มันก็ไม่เที่ยงไม่แน่ มันก็เปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ เราก็สังเกตจิตใจเราตรงนี้ก็เป็นสติปัฏฐานในข้อเรื่องของเวทนา เวทนา คือความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์หรือกลางๆ ที่เกิดขึ้นที่ใจ เกิดขึ้นเพราะเหตุอันใดเราก็รู้จัก แต่เมื่อเรารู้จักแล้วเราก็จะรู้ว่าเวทนานี่รู้ความรู้สึกนี้ ตอนท้ายท่านจะสรุปว่าเวทนาสักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ตรงนี้เป็นวิปัสสนาคือความเข้าใจที่แท้จริงว่า ธรรมทั้งหลายก็มีเหตุเป็นแดนเกิด ความสุขความทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์นั้นอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นมาแล้วตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อันนี้พระสารีบุตรพระเถระเจ้าฟังธรรมของท่านพระสุชิตเถระเข้าใจอย่างถ่องแท้ ว่าธรรมทั้งหลายมีเหตุเป็นแดนเกิดพระพุทธเจ้าตรัสถึงเหตุ แห่งธรรมนั้นและความดับไปท่านก็เลยเข้าใจก็เป็นพระโสดาบัน ฉะนั้นพวกเรากำลังเดินโสดาเหมือนกันโสดาบันเป็นโสดาปัตติมรรค เดินมรรคอยู่ก็ต้องเพียรพยายาม เจริญ สติของเราให้ต่อเนื่องสมาธิให้ตั้งมั่นปัญญาให้เกิด เนี่ยพระทั้งห้านี้ก็มีว่าศรัทธา มีความเพียร สติสมาธิปัญญาปัญญาก็คือความรู้ ความรอบรู้ในกองสังขารนั่นเองกองรูปกองนามเนี่ยกองรูปกองนามที่เรายังเห็นว่าเป็นตัวเราหรือว่าเป็นของของเรา พอยังคนเราเกิดขึ้นมา ทุกคนก็จะเจอกับความทุกข์กันคนละสิ่งละอย่าง บางคนเกิดขึ้นมาแล้วตอนเด็ก ไม่มีพ่อ นะจะหาเลี้ยงก็เป็นทุกข์ ไม่มีแม่ก็ขาดความอบอุ่นอีกก็เป็นทุกข์อีก หรือเกิดขึ้นมาเรามีคนที่เรารัก คนรักพัดพรากจากกันไป พ่อแม่เมื่อลูกจากไปก็เป็นทุกข์ หรือลูกนั้นมีความรักในพ่อแม่จากไปก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาอีก แล้วเราก็ผิดหวังบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาในชีวิตเราก็เป็นทุกข์ขึ้นมา ทุกคนก็มีความทุกข์ ที่แตกต่างกันไป บางคนมีมากเหมือนเป็นมหาเศรษฐี แต่วันหนึ่งก็กลายเป็นคนจนขึ้นมา ก็ยิ่งจะทุกข์มาก หลวงพ่อชาท่านเปรียบเทียบว่า คนจนทุกข์นั้นพอทนได้ แต่คนที่เป็นเศรษฐีนั้น เมื่อหมดแล้วไม่มีทรัพย์สินอะไรแล้วก็ยิ่งเป็นทุกข์หาที่อยู่ไม่ได้ ไม่มีที่จะอยู่ นี่ความทุกข์แตกต่างกันไป ก็อาจจะมีว่า สามคนนี้มาเจอกันก็พูดถึงความทุกข์ของแต่ละคนแล้ว ทุกคนก็คิดว่าตัวเองมีความทุกข์มากกว่า แต่เมื่อเขามาเจออาจารย์ผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นอาจารย์ที่มีความฉลาด ก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ความทุกข์ของพวกเธอเนี่ยมันไม่ใช่ยิ่งใหญ่อย่างนั้น หรือไม่เฉพาะเหตุนั้น ความทุกข์ที่เธอมีอยู่นี่นะเป็นเพราะว่า เธอมีสิ่งที่มี มันจึงเป็นทุกข์ เพราะเธอมีบ้านหลังใหญ่โตๆมีทรัพย์สินเงินทองมาก เมื่อสิ่งนี้หมดไปก็เป็นทุกข์ แต่บ้านของคนอื่นเขามันมีปัญหา ไฟไหม้น้ำท่วมพังไปเธอก็ไม่ทุกข์ เพราะว่าเธอมีบ้านนั้นเป็นบ้านของเรา เธอมีลูก ลูกเป็นของเรา ลูกจากไปเธอก็เป็นทุกข์ขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้น หรือเพราะมีเราการหาเลี้ยงชีวิตก็ยิ่งยากลำบาก นั้นในโลกสภาวะปัจจุบันที่เราเป็นทุกข์กันอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะมีเราเกิดโรคระบาด เราก็มีตัวเราก็เกิดความกลัวขึ้นมา เพราะเราเป็นพ่อเป็นแม่ เรารับผิดชอบ ต่างๆนี่มากมาย เพราะความที่มีตัวเรานั่นเอง ถ้าไม่มีตัวเราแล้วความทุกข์ก็ไม่มี แต่เมื่อยังมีตัวเราอยู่นั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนตั้งแต่ขั้นต้นในการทำบุญทำทานซะก่อน สละละความเห็นแก่ตัว ซึ่งไม่ใช่เป็นของง่ายๆนะ ในขั้นของทาน ทานปกตินี่เราอาจจะทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าทานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกล่ะ เสียสละแม้แต่อวัยวะชีวิตเนี่ยทำได้ยาก เห็นได้ว่า คุณหมอหลายๆคนที่ไปรักษาโรคผู้เจ็บป่วย ซึ่งเป็นโรคหวัด ไวรัสปัจจุบันนี้ เห็นไหมว่าเสียชีวิตไปก็หลายๆคนทีเดียว บุคลากรทางแพทย์ก็เสียชีวิตไป นี่ท่านเสียสละถึงชีวิตทีเดียว เพื่อช่วยคน ให้พ้นจากความเจ็บความปวด ความตาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราในเสียสละเลือดเนื้อ เสียสละชีวิต เสียสละดวงตา อวัยวะน้อยใหญ่มามาก อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ถึงจะมีบารมีเต็มเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เพราะนั้นให้เราระลึกถึงคุณของท่านที่เรามากล่าวคำ ระลึกถึงท่านเนี่ยตั้งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถึง3ครั้ง ว่าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เรานอบน้อมในความซาบซึ้ง ที่พระองค์นั้นน่ะ ตรัสรู้เองและพระองค์ต้องสร้างบารมีมาก่อนเสียสละชีวิตเลือดเนื้อมาทางนั้นนับภพนับชาติไม่ถ้วน กว่าจะได้มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระองค์ก็ได้มาแสดงธรรมเพราะฉะนั้นพระธรรมคำสอนของพระองค์นั้น ไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่ายๆพวกเรานับว่าเป็นบุญแล้วที่พวกเราได้มาศึกษา ในพระธรรมคำสอนของพระศาสดาที่พระองค์ทรงแสดงเอาไว้ ก็เราก็ พยายามปฏิบัติและพิจารณาว่าทุกข์มีเพราะอะไร เมื่อชาจึงเทศสอนอยู่เลยว่าทุกข์นี้มีเพราะมีความยึดทุกข์ยืดออกไปก็เพราะมีความอยาก ทุกข์มันมากขึ้นก็เพราะจิตมันพลอยไปในอารมณ์ทั้งหลาย ทุกข์นั้นจะหยุดได้นะเราก็จะต้องมีสติปัญญา รู้เท่าทันในอารมณ์ทั้งหลายเราก็ต้องพยายามฝึกฝนอบรมไปตั้งแต่ขั้นทานบารมี ศีลบารมี แต่ในบางครั้งนะสติสมาธิปัญญาทุกๆคนเลยนะไม่ใช่มีหรอก นะอารมณ์ของความโลภความโกรธความหลงที่มันรุนแรงเข้ามาในใจไม่ว่าพระไม่ว่าโยมนั้นน่ะ มันเกิดขึ้นมาแล้วก็อาศัยความอดทนอย่างเดียวเท่านั้นเอง ความอดทนนี้เป็นยอดนักปราชญ์สรรเสริญว่าเป็นยอดของนักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลาย ต้องมีความอดทนอดกลั้นพระเจ้าจึงเทศอยู่ในวัน ให้โอวาทปฏิโมกข์ในวันมาฆบูชาว่าขันติปรมังตโปติติกะความอดทนอดกลั้นนั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งเพราะใจเรามันจะร้อนมากเช่นเราไม่พอใจใครสักคนหนึ่งแต่เราอดทนได้อันนี้ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะต้องฝึกฝนอบรมอย่างมาก พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทำมาก่อนนะ แม้ว่าในบางชาติพระองค์น่ะเป็นช้าง ชื่อว่าพญาช้างฉัตรทันบริษัท ถูก ควานช้างก็คือพระเทวทัตปลอมตัวเข้ามาห่มผ้าจีวรด้วยใช้ธนูอาบยาพิษยิงท่านพระองค์ก็เจ็บปวดมากเลย ส่งเสียงร้องบริวารของท่าน500ก็ วิ่ง หาศัตรู ที่จะมาทำร้าย ช้างบรมบริษัทก็ไม่เจอเพราะศัตรูนั้นซ่อนอยู่ในที่พักของพญาช้างนั่นเอง แต่พญาช้างฉัตรทันนั้นก็ ไม่ร้องต่อไปเพราะรู้ว่าตัวเองถูกยิงแล้วยังไงก็ต้องตายเสียชีวิตถ้าจะทำลาย คนที่ยิงนี้พระเทวทัตที่เป็นควานช้างนี้ก็ทำได้ แต่ก็ไม่ทำเพราะเห็นแก่ว่า ท่านห่มผ้ากาสาวพัดเอาไว้ นั่นเองท่านก็เลยพูดว่าทำไมจิตใจหยาบช้าอย่างท่านเอาผ้ากาสาวพัดนี้มาห่มเรา อย่างนี้เป็นต้นพระองค์ก็มีความอดทนมากทีเดียว ยังใช้งวงของท่านน่ะช่วยพระเทวทัตเลื่อยงาของท่านไปอีก เป็นอย่างนี้เป็นต้น นี่ความอดทนอดกลั้นของบรมศาสดาแม้ว่าเป็นบรมบริษัทก็มีความอดทนอดกลั้น ได้ขนาดนี้ อดทนต่ออารมณ์อดทนต่อเวทนาที่จะถึงกับชีวิตของท่านเลย นั้นพวกเราเกิดขึ้นมาเมื่อสติสมาธิของเราหรือปัญญานี่มันไม่เกิดเนี่ย นะเราก็ต้องอดทนทุกคนต้องอดทนทั้งนั้นน่ะ นะไม่ว่าพระว่าโยม เมื่อเราอดทนได้เราก็จะเห็นอารมณ์นั้นบางครั้งที่มันมีอยู่ในจิตใจมันก็หายไปมันไม่ได้อยู่ตลอดกาลตลอดเวลา หลวงพ่อชาบางทีท่านสอนเหมือนกันว่ามันมีความทุกข์มากท่านบอกเอานาฬิกามาตั้งไว้ ดูซิว่าความทุกข์นี้มันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมง ท่านตั้งนาฬิกาไว้เผลอไปสักพักหนึ่งอ้าวมันหายไปแล้ว ท่านบอกนี่ความไม่เที่ยงมันเป็นอย่างนี้ พยายามฝึกฝนอบรมอย่างนี้ เมื่อพวกเราทำอย่างนี้ไปบ่อยๆเข้าสติของเรา ก็จะเข้าใจจะรู้ขึ้นในที่สุดสมาธิตั้งมั่นก็จะละความเป็นตัวตนของเราได้ ลงไปได้ทีละน้อยจนว่าเรานั้น เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเราก็จะได้เห็นธรรมเห็นสมมุติ แล้วก็เป็นวิมุตติขึ้นมา เมื่อเป็นวิมุตติแล้วจิตของเราก็จะอยู่ในสภาวะที่ไม่มีกาลไม่มีเวลาไม่มีตัวเราไม่มีของของเราสักชั่วครู่หนึ่งเราก็เข้าใจธรรมชาติตามความเป็นจริงนี่เรียกว่าการเข้าใจเรียกว่าการเห็นธรรมะซึ่งทุกๆคนเมื่อปฏิบัติไปแล้วก็สามารถเข้าถึงธรรมะได้ เพราะธรรมะนี้ไม่ใช่เฉพาะพระเฉพาะ ฆราวาส สำหรับผู้ที่ปฏิบัติแล้วจิตเรียนรู้ได้ยกเว้นสัตว์เดรัจฉานนั้นไม่มีโอกาส เป็นอภัพสัตว์ เป็นสัตว์ที่ไม่มีโอกาสที่จะรู้ธรรมะได้เลยเพราะฉะนั้นพวกเราก็ได้ร่างกายมาเป็นมนุษย์มีสมองที่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็พยายามฝึกฝนอบรมเรายังเดินได้เรายังนั่งได้ยังพูดได้ เราก็ต้องพยายามหมั่นความสร้างความดีเพราะวันหนึ่งมันไม่แน่เหมือนกันว่าชีวิตเรานะ มันจะเดินได้ไหม มันจะนั่งได้ไหมอาจจะนอนอยู่ก็ได้นั่นคือหมดสภาพ ของชีวิตลงไปมากแล้วคุณภาพชีวิตมันก็ลดลงไปต้องอาศัยคนอื่นที่จะช่วยดูแล เราคนที่ดูแลเราก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะลำบากกันทั้งนั้นเลย นั่นลูกศิษย์อาตมาพ่อเป็นพระเจ็บป่วยดูแลแล้วก็ยากลำบาก หรือว่าเป็นแม่ของพระลูกสาวดูแลอยู่ก็ไม่ไหวก็ต้องให้พระไปช่วยอย่างนี้เป็นต้นน่ะมันไม่ใช่ง่ายๆอ่ะดูแลคนเจ็บคนป่วยนี่เพราะคนเจ็บคนป่วยมันก็มีทุกขเวทนามาก เราจึงต้องพยายามฝึกฝนอบรมจิตของเราเอาไว้ซะก่อน อย่างน้อยก็มีขันติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมบ้าง ยังไงก็ตามพวกเราที่มาก็แสดงว่าศรัทธาความเชื่อ ความเลื่อมใสมีอยู่เต็มหัวใจแล้วความเสียสละของเราก็มีอยู่แล้วให้เราพยายามทำต่อไปอีก มันทำสร้างบุญสร้างกุศลของเราไปอย่างนี้จนในที่สุดเราก็จะเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าขอให้เจริญในธรรมทุกกันทุกๆท่านเจริญพร